สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่าน ดิฉันนางสาว Mintra Phakdeesri นักศึกษาปริญญาโทชั้นปีที่สอง สาขาการผดุงครรภ์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้จะมาให้คำแนะนำคุณแม่ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพื่อป้องกันภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดกันก่อนค่ะ ภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิด เป็นภาวะที่พบบ่อย และเป็นปัญหาเจ็บป่วยที่สำคัญของทารกแรกเกิด ในระยะสัปดาห์แรกหลังคลอด เกิดจากที่มีสารสีเหลืองที่เรียกว่าบิลิรูบิน ในร่างกายของทารกสูงกว่าปกติ ทำให้ตาขาวหรือผิวของทารกมีสีเหลืองค่ะ สาเหตุของการเกิดภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิด สามารถเกิดจากได้หลายสาเหตุดังนี้ หนึ่ง ตับของทารกยังทำงานไม่สมบูรณ์ ทำให้การขับสารสีเหลืองออกจากร่างกายได้น้อย จึงทำให้ทารกเกิดภาวะตัวเหลือง สอง เกิดจากเม็ดเลือดแดงของทารกมีอายุสั้นและแตกง่ายกว่าวัยผู้ใหญ่ ซึ่งทารกบางรายอาจเกิดจากเม็ดเลือดแดง รูปร่างผิดปกติ หรือมีความเสี่ยงเป็นโรคทาลัสซีเมีย ส่งผลให้มีสารสีเหลืองในร่างกายของทารกเพิ่มมากขึ้น สาม หมู่เลือดของมารดาและทารกไม่เข้ากัน ทำให้เม็ดเลือดแดงแตก โดยเฉพาะมารดาที่มีหมู่เลือดโอ สี่ ทารกมีภาวะพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายกว่าปกติ ห้า จากสาเหตุอื่นๆ เช่น ท่อน้ำดีอุดตัน ตับอักเสบ หรือทารกมีภาวะติดเชื้อ และสุดท้ายเกิดจากการได้รับน้ำนมมารดาไม่เพียงพอ ซึ่งหากทารกได้รับน้ำนมคุณแม่น้อย จะทำให้การขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระลดลง ซึ่งสารสีเหลืองก็จะถูกดูดกลับเข้าสู่ร่างกายของทารกมากขึ้น ทำให้เพิ่มโอกาสการเกิดภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณแม่จะเห็นได้ว่าภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดสามารถเกิดจากหลายสาเหตุ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่สามารถช่วยให้ทารกลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะตัวเหลืองได้คือ การทำให้ทารกได้รับน้ำนมคุณแม่อย่างเพียงพอในช่วงหลังคลอด ซึ่งเราจะมีวิธีไหนบ้างที่ช่วยให้มีน้ำนม และช่วยให้ทารกได้รับน้ำนมอย่างเพียงพอ มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ทารกจะต้องได้รับการดูดนมคุณแม่เร็วที่สุดหลังคลอด และทารกควรได้รับการกระตุ้นให้ดูดนมคุณแม่ทุก สองถึงสาม ชั่วโมง หรือเฉลี่ยวันละ แปดถึงสิบสอง ครั้ง สอง คุณแม่ควรให้นมทารกนานอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อครั้ง หรือให้ทารกดูดนมจนเกลี้ยงเต้า แล้วสลับไปอีกข้างหนึ่ง สาม คุณแม่ควรให้ทารกดูดนมอย่างถูกวิธี ได้แก่ ทารกต้องอมหัวนมให้ลึกถึงลานนม คางทารกแนบชิดเต้านมคุณแม่ จมูกทารกเชิดขึ้น ริมฝีปากทารกบานกว้างออก เวลาทารกดูดต้องไม่ได้ยินเสียงดัง ยกเว้นเสียงกลืนน้ำนม และที่สำคัญ ขณะที่คุณแม่ให้นม ควรอยู่ในท่าที่สุขสบาย เช่น ท่านั่งพิงหลัง สี่ คุณแม่จะต้องพักผ่อนอย่างเพียงพอ ไม่เครียด เพราะฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างน้ำนม จะทำงานได้ดีเมื่อคุณแม่ผ่อนคลาย ห้า คุณแม่ควรดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ลิตร หรือควรดื่มน้ำก่อนและหลังให้นม หนึ่งถึงสอง แก้ว อาจจะเป็นน้ำเปล่า น้ำขิง หรือน้ำผลไม้ที่คุณแม่ชอบได้ และสามารถรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ และที่สำคัญ สามารถรับประทานอาหารที่ช่วยในการกระตุ้นน้ำนม เช่น อาหารที่มีส่วนประกอบของขิง หัวปี ฟักทอง หรือใบกะเพรา เป็นต้น จะเห็นได้ว่านมแม่คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับลูก ซึ่งคุณแม่มีบทบาทสำคัญในการดูแลลูกน้อย ในการป้องกันการเกิดภาวะตัวเหลืองดังกล่าว ด้วยตัวของคุณแม่เองค่ะ ขอบคุณค่ะ